แดนสนธยาปีหนึ่งเรื่องที่หนึ่งเมืองร้าง ตอนที่สองตอนจบ ขณะไม้เดินผ่านถนนเส้นหลักของเมือง ไหมเห็นเงาคนแวบหนึ่งที่หัวมุมร้านหนังสือ เขาเรียกวิ่งไป แต่พอถึงเขากลับพบแค่หุ่นโชว์ใส่ชุดกระโปรงในตู้กระจก สายตาหลอนของเขาเริ่มสร้างภาพให้จิตใจได้พักชั่วขณะ เขาพูดกับหุ่นนั้นเหมือนคนคุยกับเพื่อน รู้ไหม ฉันเริ่มคิดว่าฉันฝันอยู่ แล้วเขาก็หัวเราะเบาๆ <laughs> หัวเราะของคนที่กลัวจนต้องหัวเราะกลบ ไหมเข้าไปในสนามบินเล็กๆของเมือง ในห้องควบคุมว่างเปล่า แต่เครื่องส่งวิทยุยังเปิดอยู่ มีสัญญาณซ่า เขาจับไม้พูดใส่เครื่อง นี่คือไม้ฟาริส ฉันอยู่ในเมืองที่ไม่มีใครอยู่เลย ใครได้ยินบ้างไหม ไม่มีเสียงตอบกลับนอกจากเสียงคลื่นวีด เขาโยนไม้ทิ้งแล้วตะโกน ฉันอยู่ที่นี่ ฉันยังอยู่ เสียงสะท้อนกระทบผนังโลหะเหมือนตอบกลับ แต่เป็นเพียงเสียงของตัวเอง ค่ำลงแล้ว ไฟถนนเปิดอัตโนมัติ แม้ไม่มีใครกดสวิตช์ ไม้เดินไปตามถนนร้าง แสงไฟสีอมส่องลงบนใบหน้าที่ชุ่มเหงื่อและเปื้อนน้ำตา เขาเริ่มวิ่ง วิ่งสุดแรง เหมือนหนีจากความเงียบที่กำลังกลืนกินจิตใจ ได้โปรด ขอให้มีใครสักคน ทันใดนั้น เขาสะดุดล้ม เสียงคนพูดแว่วขึ้น พอได้แล้ว เขาอยู่ได้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แสงไฟจ้าเผยให้เห็นไหมนั่งอยู่ในห้องโลหะเล็กๆ มีสายไฟระยงระยาง เครื่องตรวจคลื่นสมอง และป้ายที่เขียนว่า Isolation Experiment Space Program แท้จริงแล้ว เมืองที่เขาเจอไม่เคยมีอยู่จริง มันคือภาพจำลองที่รัฐบาลสร้างขึ้นเพื่อทดสอบความอดทนของนักบินอวกาศ ก่อนจะส่งเขาไปในภารกิจระยะยาวที่ต้องเผชิญความโดดเดี่ยวในอวกาศ ไม้ร้องไห้พูดกับพลเอกที่เข้ามาปลอบว่า ผมรู้แล้วครับ ผมรู้แล้วว่า ความเหงามันโหดร้ายแค่ไหน พลเอกตอบเบาๆ ในอวกาศ มันจะไม่มีใครอยู่ข้างคุณเลย ภาพสุดท้ายคือใบหน้าของไม้ที่เงยขึ้นมองฟ้า บนท้องฟ้ามีพระจันทร์กลมโต มนุษย์ทุกคนต้องการเพื่อน ต้องการใครสักคนไว้พูดด้วย แต่เมื่ออยู่เพียงลำพัง เขาอาจต้องเผชิญกับสิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือตัวเขาเอง